วัสดีครับ วันนี้มารีวิว Nintendo Switch นะครับ แบตอึด V2 กัน ว่าจะเป็นยังไง นี่ตัวเครื่องนะครับ โอเค อันนี้เป็นเกมของuser ผมนะครับ อันนี้ไม่มีแล้วนะครับมาริโอไปละ ส่วนตัวนี้เป็นเกมถ้าสมัครในของ Nintendo eShop ก็จะมีนะครับ ปีละ 600 กว่าบาท แต่ได้เล่นเกมไม่อั้น ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะทดลองเล่นให้ดูนะครับ ส่วน user ตัวเนี้ยทั้งหมดเนี่ย คือผมก็จะทำการล้างเครื่องออกให้หมด อันนี้แค่เอาไว้ test เฉยๆเนี่ยก็จะมีเกม
มันสะท้อน
เกมไม่อั้นเลยนะครับ ถ้าเราสมัครแล้ว วิธีสมัครก็อยู่ในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะนะครับ ลองศึกษากันดู เกมย้อนยุคเยอะมาก Zelda Original ก็มีนะครับ นี่ลองเล่นให้ดูนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ปกตินะครับ นี่ลองเล่นให้ดูนะครับ โอเคครับผม อันนี้จะมาดูไอ้อันนี้